พี่น้องครับ เป็นตะลิตนเป็ดเทพ เป็นตะลิตนเป็ดเทพเถ่าอย่างง่อยค้อน ซ่อนหมูไก่ ตีนเป็นเป๋ตีนเป็นเป๋ ขึ้นง่อยได้ก็บ่คือดอกเด้อพี่น้องผม <laughs> สุขสำบายดีครับพี่น้องผม พี่น้องที่เขาเป็น เอฟ ซี ทั้งคู่โคกนะครับ ทุกท่านและผู้ที่บังเอิญเปิดมาพอคลิปคู่โคกทาง YouTube นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูโคกด้วยครับพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้ก็มีเคสที่มาเว้ามาจานะครับในหัวข้อที่ว่า บ่าวสูงวัยไทยใจแตก แลกความรักด้วยเงินกับผู้สาววัยทีนสปป.ลาวครับพี่น้องผม <laughs> สนุกว่านะ ทุกมื้อนี้นะครับเป็นที่ยอมรับกันแหละครับว่า นะครับหนุ่มสูงวัยไทยซึ่งสังคมไทยเดี๋ยวนี้เป็นสังคมแห่งผู้สูงอายุนะครับนะ เป็นยี่สิบกว่าล้านคนแหละครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับนะ อายุ อ่าห้า ห้าสิบขึ้นไปนี่นะครับพี่น้องผมหลายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มหกสิบปี นะครับแห้งหลายครับนะครับ แล้วก็เพิ่นเปิดเข้าไปเบิ่ง สื่อสารมวลชนทั้งช่อง YouTube แอดมินหลายช่องนะครับ ได้ไปเปิดใจสาวลาวนะครับรักข้ามโขง บังเอิญหนุ่มสวไทยนะครับสูงวัยไทย ไปติดตามเบิ่งนะครับกับพ่อแล้วก็ถือ ต้องอกต้องตาต้องใจ ไว้หลายๆคนหลายๆช่องเลือกเอาสิติดต่อผู้ใดเพิ่นก็ให้ทั้งเฟซทั้งไลน์ไว้ แต่ผลสุดท้ายนะครับก็เกิดการติดต่อกันเกิดขึ้นระหว่าง สาววัยทีน สาวสำน้อยลาวกับบ่าวไทย <laughs> ปฏิสัมพันธ์ผูกสมัครสมานรักใคร่ซึ่งกันและกันโดยทางโทรศัพท์ครับ เอ่อทางโซเชียล สุดท้ายแล้วบ่มีคู่ใดที่สมหวังครับระหว่างผู้สูงอายุไทยกับสาววัยทีนสปป.ลาว ผิดหวังอกหักปวดร้าวกันไปเป็นแถบๆครับนะ มาถึงคลิปนี้มาถึงบัดนี้คือสิสรุปได้เนาะครับว่าไม่มีความรักจริง ในหมู่สาวเปิดใจในช่องสาวเปิดใจทั้งสปป.ลาวครับพี่น้องผม ความเป็นจริงนะครับคู่โคเคยเข้าไปเบิ่งในช่อง ที่เพิ่นไลฟ์สดเมื่อคืนนี่เองนะครับผู้โคเลยเข้าไปทักเพิ่นนะครับเป็นแอดมินช่อง YouTube ทางสปป.ลาว ก็เลยถามเจาะไปว่า อายุซ้ำนี่นี่ สามารถที่ไปจีบสาวลาวได้บ่หาผู้สาวให้ได้บ่ เพิ่นบอกว่าอ้ายอายุเท่าไหร่ก็บอกอายุเพิ่นไปเพิ่นบอกว่าโอ้ยได้อยู่อ้ายแต่ว่าเป็นแม่ห้างแม่ใหม่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปเด้อว่าแต่ตายละบาดนี่ว่าซั่นผู้โคกก็ได้ว่า <laughs> ถ้าสาวสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คือสิบ่ได้ดอกอ้ายว่าซั่น พี่น้องสังเกตบ่ครับทุกมื้อนี้ทั่วโลกนะครับ ความเจริญมันไปทั่วถึงนะครับทั้งด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีโลกโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วกันเบิดทุกประเทศในโลกนี้ ดังนั้น อย่าที่คิดว่าสาวในสปป.ลาวดอกไม้งามดอกจำปาที่กำลังงามเบ่ง เปล่งประกายอยู่ที่สปป.ลาวใจใจง่ายหรือเป็นหมูนะครับ เขาเป็นระดับเซียนสั้นเทพแหละครับนะวิวัฒนาการทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีก็อาจจะยังอยู่คือเก่า สิไปหาสาวลาวอยู่บ้านอยู่ซองล่ะใส่ผ้าสิ้น นะครับ ใส่เสื้อที่เป็นทรงของลาวล่ะมีสบายเฉียง ผ้าเบียงบ่ายนะนะหายากครับยกเว้นยามฤดูกาลที่เพิ่นไปวัดไปว่าวันพระวันศีล ทำบุญสุนทานหรืองานประเพณีแต่งจังซี่นะครับงานประเพณีประจำเผ่าเขาสิแต่งชุดประจำเผ่ามาอันนั้นเป็นไปได้ครับอาจจะเห็น ทุกมื้อนี้แฟชั่นของโลก ทางอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันหรือทางประเทศใดที่เจริญแล้วหมู่นั่นแหละครับสวิตเซอร์เวิร์ดหมู่นั่นแหละสวิตเซอร์แลนด์หมู่นั่นแหละ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เขาเจริญซ้ำใดสปป.สาวสปป.ลาวหรือไทยก็ตามครับเจริญไปตามนั่นแหละครับกางเกงยีนขาขาดกับผ้ากันใส่ตามนั่นแหละครับเขาผ้าใส่นั่นใดก็ใส่ไปตามนั่นแหละครับ นะอันนั้นคือความเป็นจริงนะครับกางเกงยีนขาเหียนเหียน แนมไปเห็นแก้มก้นนี่ ผ้าเขาใส่เขาก็ใส่คือกันแหละครับนะ ดังนั้นอย่าไปคิดว่าเขาเป็นหมูนะครับนะเหนือสั้นเหนือเสี้ยนแหละครับพี่น้องผม แต่ว่าหนุ่มสวไทยยังคิดอยู่ดั้งเดิมว่าเออลาวนี่ก็คือที่อีสานคล้ายๆประเทศไทยทางอีสานสมัย สามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังหรือห้าสิบปีขึ้นหลังเนาะนะครับ แต่พ่อสิเว้าสิจาได้พ่อสิได้พกความจริงใจผมมอบความรักให้เพราะว่าหนุ่มสวไทยหนุ่มสูงวัยไทยทั้งหลายนี่ครับที่เป็นโสดหรือบ่โสดก็แล้วแต่ นะครับซึ่งเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายที่จะต้องการความรักความอบอุ่นนะครับ ได้สมหวังก่อนเจ้าของที่ เฒ่าไปกว่านี้นะครับ ก็ พยายามติดต่อไปนะครับคิดว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่มันบ่แม่นครับเขาเหนือสั้น นะหนุ่มสวไทยกะย่านเขาบ่เว้านำก็แลกใจด้วยเงิน เขาก็เว้านำจะจ๋าผูกสมัครรักใครกันเป็นทีดีเป็นที เรียบร้อยเขาก็รู้นะครับว่า เฮ็ดจังไดก็บ่มีโอกาสพ้อกันปานใดดอกนะครับ ออกมาแล้วก็ก็มีหนทางที่ ออกตัว แต่แก้ตัวว่าแต่งบ่ได้เป็นจังซั่นจังซี่ที่เห็นตามหลายๆคลิปนั่นแหละครับแห่งเป็นคนมีตังมีเงินอยู่ประเทศนอกสวิตเซอร์แลนด์ เข้าไปสุดท้ายแล้วเขาก็มีผู้บ่าวอยู่แล้ว อันว่าเลิกกับผัวเลิกกับผัวจักสิเลิกบ่เลิกนะครับ แต่มันอาจจะเป็นคอนเทนต์สร้างขึ้นมาเพื่อที่หาเงินจังซี่นะครับหาความช่วยเหลือจากต่างประเทศจากประเทศไทย หนุ่มสูงวัยไทยก็ใสซื่อเหลือเกินนะครับโอนกันไปแหลกนะครับที่นี่ติดต่อกันไปผลสุดท้ายก็ฟก ซ้ำดำเขียวกันไปนะครับบางคนวันติดได้ลอยข้ามโขงมาสะพานรัก สองฝั่งโขงหัก บึบับลงทันทีแหละครับพี่น้องผมพังเพ นะ อย่าที่คิดว่าเขาเป็นหมูนะครับทุกเมื่อนี่มันคล้ายๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมไปถึงแอดมินบางช่องนะครับที่ไปอยู่ย่งเสี่ยมนะ หูจักนิสัย หูจักจุดอ่อนของหนุ่มสูงวัยไทยอยู่แล้ว เปิดใจมาว่าบอกกำหนดอายุเจ็ดสิบปีลงมาก็ได้เพราะบางคนปฏิต่อไปแท้ๆว่าข่อยบ่เอาเจ้าเฒ่าโพดเพราะว่า โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งโอนให้กัน โดนเดือนล่ะหลาย เบิดเงินหลายบาทหลายสตางค์แหละครับพี่น้องผมเรานี่เป็นต้นมันคล้ายๆตัวกันบ่แม่นค่ายแล้วมันก็ตัวกันอีหลีนั่นแหละนะครับ เออผู้ลางคนก็ สูญเสียไปหลายกว่านี้นะครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปครูโคกแล้วหนุ่มสูงวัยไทยก็ตะก็ได้นะครับก็ให้ยั้งคิดมีสติสตังค์ประจำตัวเจ้าของไว้เนี่ยนะครับ อย่าสิใส่เงินแลกความรักนะเพื่ออยากให้เขามีไมตรีเว้านำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วบ่นั่นนะครับหลอกเอาเงินคนไทยไปแล้วเขาไปเว้าพื้นเว้ากับหมู่เขาอยู่ผุนว่าโอ้ยเฒ่าหัวงูซัวให้ว่าซั่นเว้าแค่นี้ นะครับก็เอาเงินเอาทองมาให้เขาไปฉลองกันอยู่ผุนครับอยู่ในครับในบ่ายกินเบียร์ม่วนบ่ลางคนก็แท่งฮอดสนุกต้มน้ำกระท่อมกินเต้นดอเต้นดองอยู่ใน ผับในบาร์พุ่นนะครับมันเป็นแนวนั้นครับบางคนก็เอาให้ผัวไปเล่นไพ่เนี่ยก็ได้เงินน้ำบักเฒ่าน่ะมาแล้ววะ เอาไปแล้วก็ให้ผัวไปเล่นไพ่นะในขณะที่ได้เงินมาแล้วก็ การติดต่อก็เบาบางลงจังหน่อยถ้าเบิดเงินมื้อใดก็จ้าจ๋ามาหาเจ้ามื้อนั่นแหละนะครับนะขอกันไปอันนี้เขาก็ฮู้ทันกันอยู่แล้วแต่ว่าหนุ่มไทยก็เห็นเขาเว้าดีนำก็โอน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  ขอเท่าใดได้เท่านั้นล่ะครับพี่น้องผม ยังบ่โง่ปานใดครับสวไทยยังกลับตัวกลับใจท่านอยู่นะครับ สิมีสมหวังบังก็คือบ่าวเจเด็ดเอ้ยบ่แม่นบ่าวจำรัดนะครับจาก หนุ่มเมืองลอยเกินคนกระใจเกินร้อย จังหวัดก็เลิกก็ลอยเกินนะ ได้ผู้สาวเล่าไปครอบครองเพิ่นก็เป็นแม่ห้างแม่ไม้อายุก็สูสีกันก็เพิ่นพุ่นละนั่นมันจังสมหวัง อันที่บอก ห้าสิบหกสิบไปแล้วนี่สิไปเด็ดดอกฟ้า ดอกจำปาสวยงามแห่งเมืองลาวมาครอบครองไว้ที่สิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าปีนี่ ไม่เคยมีประวัติในความสมหวังสักหนึ่งคู่นะครับเสือคู่โคกนะให้เชื่อครูโคก นะ หนุ่มสูงวัยไทยเขาฉลาดดีๆเลยครับแต่ก็มันก็ยังบ่โง่ไปกลัวพวกที่ไปอยู่ต่างประเทศทั้งยุโรปทั้งอเมริกาอังกฤษพวกเรานั่นแหละครับหรือไต้หวันก็ตามญี่ปุ่นก็ก็ตาม ขนาดอยู่ประเทศไทยใกล้ๆกันนี่เขายังหลอกได้นะครับ ยังสามารถออยเอาเงินได้แล้วก็บ่เคยพ้อกันจักเทื่อขนาดแค่แม่น้ำโขงขวางกันมีสะพานหรือสิใส่เรือข้ามไปหากันง่ายๆบ่กี่กิโลครับ นะ เป็นหลักร้อยกิโลหลักพันกิโลเท่านั้นเองนะแต่ว่าท่านอยู่ต่างประเทศแห่งเบิดโอกาสครับ ยังเป็นบ้าเป็นบอ บอกเลยนะครับยังเป็นบ้าเป็นบอโอนเงินสนับสนุนสร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างส้วมสร้าง ห้องนุ่งห้องน้ำสร้างบ้าดัน ระบบน้ำประปาให้กันอยู่ นะบ่มีรถก็ซื้อรถให้เรานี่เป็นต้นนะครับ แห้งหนักไปก็สวไทยดังนั้นสวไทยฟังครูโคกแล้วก็อย่าตกใจ ผู้อยู่ต่างประเทศแห้งหนักก็นี่ครับว่าเจ้าของเงินหลาย ทำงานแปรลมแปรตายคิดฮอดบ้านก็บ่ได้กลับถ้ากลับมันก็สิบ่เป็นไปตามสัญญา นะเงินเรานั่นแทนที่สิ เก็บหอมรอมริบย่ามเบิดสัญญาจ้างจากต่างประเทศที่กลับเข้ามาแล้วก็มีเงินใช้ ในเจ้าของอำนวยความสะดวกนะครับให้ครอบครัวอยู่ดีกินแซ่บ แต่กลับไปโอน ให้กับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เอาผู้สาวหน้างามๆนี่มาหลอกมาต้มกันนะครับมันหลอกกันนั่นละนะบ่มีผู้ใดสมหวังดอกนะครับ ฟันธงนะฟันธงเลย นะผู้สาวเล่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นไปเว้าเพิ่นไป เว้าพื้นกันเด้เว้าพื้นผู้เฒ่าหัวงูเจ้าซื้อไว้จังไดเขาก็ออกซื้อผู้นั้นล่ะ ที่โอนไป โอนไปแล้วหมู่เขาก็หลายเขื่อนเลยครับหมู่เขาก็หลายเขื่อนเห็นผู้นี้ได้ผู้นั้นก็เปิดใจ เห็นผู้นั้นเปิดใจได้มันก็เป็น เป็นโรคติดต่อไปเลยนะครับเปิดใจทุกหัวและแหงเปิดแล้วก็ได้ความช่วยเหลือ เขาบ่ได้เสียตัวครับถ้าเสียก็คือเสียผู้บ่าวเขาอยู่สปป.ลาวนั่นแหละนะ เขาก็เสียให้คนที่เขาหักรุ่นเดียวกันนั่นแหละนะ เสียเร็ววอเร็วครับอยู่ประเทศไทยคือกันประเทศลาวคือกันสิบสามปีเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับพี่น้องผมนะมีผู้บ่าวมีคุณหักแล้วไปบ่เสือไปสัมภาษณ์เบิ่ง มันสิหลงความเว้าดอก <laughs> พี่น้องไปติดตามเบิ่งกันแล้วกันสิหลงความเว้าเป็นบางช่องหลงความเว้าเลยเด้ครับ นะ ต่อไปสองมาก็หลงทีบเว้าออกมาเปิดเผยออกมาก็มีนะเฮาก็สังเกตความเว้านำนะครับ อยู่ต่างประเทศแห่งเปิดโอกาสว่าที่พ้อกันโอกาสริบหรี่นะครับมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะแต่เรานี่เป็นต้นอันนี้ก็ขอฝากขอเตือนนะครับพี่น้องผมแต่บ่ได้หมายถึงทั่วไปได้สรุปบาดนี้ ไอ้พวกที่เปิดใจ แขวงไหนที่อยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยอยู่ในแหล่งที่มีความเจริญเมืองใหญ่ๆของสปป.ลาว อย่าไปแตะครับผู้โคกบอกเลยว่าอย่าไปแตะอันนั้นบินสูงครับนะบินสูง ถ้ามีเงินในกระเป๋า ต่ำกว่าล้านอย่าไปคุยกับสาวลาวครับเอาเจ้า ปัดดากไว้ๆก็แล้วกันนะ นะ อันนี้คือความจริงที่กำลังเป็นอยู่เดียวนี้นะครับ มันเป็นวิธีหาเงินและมีเคสของอาจารย์เฮฟวี่ขนาดสาวลาวผู้นั้นเปิดใจแล้วแต่โดนแล้วล่ะครับ มาทำงานในเมืองไทยยังมาหลอกมาต้ม นะ สิหลอกต้มอาจารย์เฮฟวี่มณีพรเนี่ยนะครับ ไปหลอกไปต้มเอาเรื่องสู้สาวนี่บ่ได้เงินแล้วดอกนะครับเพราะเราจัดเจน นะเป็นราชสีห์นะเป็น สมภารใหญ่แล้วนะครับนะเป็นระดับ ปรมาจารย์ทางด้านนี้อยู่แล้วเพิ่นก็ บ่ได้เชื่อ เขาก็ฮู้จุดอ่อนจุดแข็งคือกันเขาก็บอกว่าตกรถตกลาจะกลับบ้านบ่มีรถเอ่อบ่มีค่ารถที่กลับบ้านบ่ได้กินฮอดข้าว ความว่าเพิ่นลิตนมนุษยธรรม นะครับเพิ่นก็โอนเงินเข้าไปแต่ว่าเพิ่นก็มีเทคนิคเด้ โอนเข้าไปซ้ำนี่แหละไปซื้อบัตรเด้อไปซื้อตั๋วกลับบ้าน แล้วก็ถ่ายตั๋วมาให้แน่ตั๋วรถที่ขึ้นก็บ่ถ่ายมาให้เพิ่น นะครับอ่าบัตรที่ขึ้นรถก็ถ่ายให้เบิ่งแน่แล้วส่งมาทั้งทั้งที่เว้ากันทั้งไลน์ก็ส่งให้กันได้อยู่บ่ส่งแต่ผลสุดท้ายก็ นี่แหละครับเหยียบชานดังก็ว่าได้นะครับ เป็นการกระทำที่ ผู้โคกว่าแล้วเป็นการประมาทเกินไปเยาะเย้ยเกินไปมันสิลำบากหมู่เด้อสาวเปิดใจผู้นั้นสาวที่หลอกอาจารย์เฮฟวี่อย่าลืมว่าอาจารย์เฮฟวี่นี่ เป็นนักการเมืองนะครับ อดีตเพิ่นเป็นฮอดนายก คุณเด้อครับนายกเล็กนายกอบตนะครับถ้าบารมีบ่ถึงบ่ได้เป็นหรอกครับถ้าเงินบ่ดีบ่ได้เป็นอยู่ในประเทศไทยนี่ ถือว่าเป็นผู้บริหารในระดับ ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มีเครือข่ายอยู่กรุงเทพนี่หลายตามโรงงานต่างๆลูกน้องของอาจารย์เฮฟวี่นี่เยอะ ดังนั้นถ้าเฮ็ดจังซี่แล้วนั่น เป็นไปได้ให้ขอโทษเราซะนะ ไล่ไปมีไล่กันอยู่กับไล่ไปขอโทษเราว่าจำเป็นจังไดก็ให้เหตุผลไป นะครับแล้วก็เตือนว่า คนอื่นๆอย่าได้เฮ็ดจังซั่นอีกเด็ดขาดนะครับอนาคตคนลาวที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่มันสิมืดดำเด้ครับต่อไปนี้ถ้าเกิดเคสนี้ขึ้นบ่อยๆ การแอนตี้หรือต่อต้านมันสิเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นมันสิกระทบทั้งสองฝั่งระหว่างไทยลาว อย่าได้เฮ็ดจังซั่นเด็ดขาดนะครับสำหรับ สาวเปิดใจก็ได้ก็คือกัน นะครับ ควรจะมีความซื่อตรง หักคือหักหักแบบไหนแบบพ่อแบบแม่แบบลุงแบบป้าแบบพี่แบบน้องแบบแฟน ให้เว้าไปเขารับได้หนุ่มสวรับทั้งไทยรับได้ไก่เพิ่นรับรับบ่ได้ไก่เพิ่น แล้วไปให้เพิ่นแสวงหาทางอื่นดีกว่าที่มาผูกกันไว้จองกันไว้ นะครับ มีหนุ่มสูงวัยไทยหลายคนโทรเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาในคลิปคู่โคกเนี่ยในช่องคู่โคกเนี่ยหลายคู่หลายคนทั้งโทรศัพท์เข้ามา ก็อธิบายขั้นตอนวิธีการต้มตั๋วให้ฟังหลายคู่หลายคนคู่โคกก็ยังบ่เชื่อทั้งเบิด ไปสัมผัสด้วยตนเองแล้วก็ลอง โทรลองศึกษาเบิ่งด้วยตนเองก็พบว่า จริงนะครับมีการ หลอกล่อกันจริงนะครับความจริงใจบ่มีคบเปิดใจแต่ละคนนี่ บ่ต่ำกว่าหาหกช่องไปสัมภาษณ์แต่ละช่องมันก็มี เอฟ ซี ของเขา เขาก็สิโทรเขามาหาจุดเดียวนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะ ผู้สาวใดที่ ต้มหนุ่มสูงวัยไทยได้เงินหลาย ได้กินได้เที่ยวนะครับเป็นที่ยอมรับของหมู่พวกนะครับแล้วก็ภูมิใจในเจ้าของเองว่ากูนี่ล่ะผู้งามนะถ้าบ่งามพวกสูงวัยมันบ่หลงไหลโทมา เปมาเลี้ยงดูปานนี้ดอกนะเขาก็บ่ได้เสียหยังเลยครับทั้งด้านร่างกายจิตใจก็เบิกบานพร้อมได้เที่ยวได้กินได้มีความสุขนะครับนะร่างกายเขาก็บ่ได้เสียหยังแต่ที่เสียเขาก็เสียให้ผู้บ่าวเขาก็ผัวเขาก็แหละครับอยู่สปป.ลาวนะเด็กน้อยวัยรุ่นมันแสวงหาความรักนะความรักมันบ่มีขีดจำกัดทั้งไทยทั้งลาวผู้หญิงกับผู้ชายมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามปีพุ่นละพี่น้องผมนะมันเป็นเช่นนั้นแต่หนุ่มสูงวัยไทยก็โปรดจำและก็เชื่อครูโคกนะครับที่เฮ็ดหยังก็ให้มีสติเด้อครับพี่น้องผมแต่ว่ามันบ่ได้หมายถึงทั้งเบิดเด้อครับนะอยู่ในตามชนเผ่าหรือในเขตนอกๆแน่นะครับที่เขาบ่อินเขาบ่หลงไหลในโลกโซเชียลเกินไปนี่ถ้าเขาไปพ้อไปพบไปเห็นมันก็อาจจะเกิดความจริงใจผูกสมัครรักใครได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่เด็ดดอกฟ้าเมืองลาวไว้ที่ใดคือกันนะบ่ได้ตัดความหวังบ่ได้เฮ็ดให้หนุ่มสูงวัยไทยเบิดความหวังหรอกครับนะสู้ต่อไปครับหาต่อไปนะครับอาจจะพ้อดอกฟ้าซึ่งตรงสเปคเฮานะเขาฮักเฮาเฮาก็ฮักเขานะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความฮักทุกผู้คนที่มีความตั้งใจผู้ใดผิดหวังนั่งเศร้าผู้ใดอกหักร้าวรานนะผู้ใดต้องการอยากจะจีบสาวลาวนะมาเว้ากันช่องครูโคกก็แล้วกันครับพี่น้องผมคอมเมนต์มานะบ่ขายหน้าขายตาดอกหรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับหาครูโคกติดต่อทางเฟซติดต่อทางเฟซครูโคกก็ได้ชื่อว่าครูโคกนะครับเฟซเข้าไปแล้วก็กดค้นหาเข้าไปในเฟซบุ๊กแล้วก็กดรูปแว่นขยายนะครับค้นหาแล้วก็พิมพ์ลงไปว่าครูโคกนะครับก็จะเห็นโปรไฟล์ครูโคกขึ้นมาดอกนะครับบ่ได้ลบโปรไฟล์จักเทื่อเพราะว่าเฟซครูโคกเฮ็ดไว้นั่นตอนนั้นไปจัดทำรายการทางด้านการจัดการศึกษาก็เลยเอารูปข้าราชการลงเป็นโปรไฟล์เจ้าของแล้วบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อย่านหมู่เสียวเหยเกยฮักหรือหมู่ เอฟ ซี จำบ่ได้ก็เลยเอารูปนั้นบ่ได้อวดได้อ้างอีหยังเด้อพี่น้องผมนั่นแหละคือเฟซของครูโคกติดต่อเข้ามาก็แล้วกันนะครับมาคุยเว้ากันมองนี้ครับผู้ใดมีความถูกใจก็ได้เอาละนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีกินแซ่บอยู่เก็บกินนัวทุกคู่คนก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่มีต้องการความรักกะให้สมความมาตรปรารถนาให้มีเมียหลวงเป็นร้อยมีเมียน้อยเป็นพันผู้ใดบ่ทันมีผัวก็ให้มีผัวหลวงเป็นร้อยมีผัวน้อยเป็นหมื่นครับมันจังเกทับกันได้ครับพี่น้องผมมันจังบ่ ความ <laughs> สิทธิมนุษยชนมันจึงเท่าเทียมกันนะครับเอาปานนั่นแหละพี่น้องผม อำลาพาจาก สำหรับคลิปนี้ คำพูดใดบ่สุภาพคำพูดใดบ่ม่วนหูครูโทษขอครูโคกขอโทษขออภัยไว้หลายก็แล้วกันติดตามคลิปหน้าอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูโคกแน่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหมู่พวกของท่านนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ